ธนินครับ บิว มีอะไรอยากจะมอบคำมั่นสัญญาให้กับ เจ้าสาวของเราในวันนี้ไหมครับ
ก็
ขอบคุณบิวครับ ขอบคุณที่ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก อยู่ด้วยกันมา ไม่เคยคิดว่า มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
Oh, how easy it's to forget. Still thinking about how we met. Yeah, I'm with you now.
เจอบิวครั้งแรกจำได้เลยว่าในห้องน้ำ ตอนนั้นบิวขาวๆ
Oh, one thing that it's plain to see.
ซีดๆดูพูดน้อยๆแต่พอคุย
Best thing in this life's for free.
มึงก็พูดเยอะ นี่หว่า บิวมันเป็นคนดีจริงๆอ่ะ
That's so true now.
คือเป็นเพื่อนที่ทำให้เรารู้สึกว่ากูอยากจะเป็นคนดีเหมือนกันว่ะ
And there I was with my world falling apart,
อยากขอให้ มีความสุขในทุกๆวัน
hoping just to get by.
มี ความสุขกับเรื่องเล็กๆกับสิ่งง่ายๆไม่ต้องมีอะไรยิ่งใหญ่มากมายหรอกแต่ว่าขอให้จับมือกันไปทุกที่
Without knowing it, I played it by heart, and now I sing.
ไม่ว่าจะไปที่ไหน เพื่อน มีความสุขจริงๆ ว่ะ
I'm with you. I'm with you.
ก็ ขอบคุณ ไม่ ได้อะ
Oh, we're cruising down to Mexico.
ฮึบฮึบ ฮึบ
I'm turning up the radio,
ทุกคนรอได้ใช่ไหมครับ ให้เวลาเจ้าสาวนิดนึงฮะเพราะว่า
'cause I'm with you now.
เห็นเป็ดนะ เดี๋ยวเราจะจับเป็ด
You and me, we know that love is in the air,
ไปสีดำ ให้มันว่ายต่อไป
like the wind blowing through your hair. Oh, I'm with you now.
ช่วงนี้ก็ช่างเป็ดมันนะครับ เราก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเป็ดตรงนี้เป็นเรื่องของเราสอง คน
I was waiting for the summer to end,
โอเคไหม
thinking about the good times that we had. They will never come back again, but I'm happy as can be.
คือจะบอกว่าอยู่กับบ่าวสาวมาแบบนานมาก เคลียร์ร้องไห้
ไม่ร้องไม่ร้อง กูรู้กูเหมือนกัน
ก็เห็นพี่อนินเป็นพี่ชายคนนึงเลย ไปไหนก็คือไปกับเขา3 คน ก็เหมือนเป็นกขคอย่างนี้ ยินดีด้วยที่มีวันนี้แล้วก็โอ้ไม่คิดว่ามีภาพนี้เนาะ
And now I'm thinking, come what may, don't care about what others say
เขา รักกันจริงๆที่แบบอยากจะปรับอยากจะจูนเข้าหากัน
when I'm with you now.
แจ้เป็นคนที่แบบเหมือนเป็นผู้หญิงนักสู้อะ
Through the autumn and the winter snow,
บิวอ่ะก็เป็นคนช่วยผลักดันความฝันนินเหมือนกัน
keep telling all the friends we know
เจ๊คือความเป็นไปได้ที่ เรา เองยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้แต่เจ๊จะเป็นคนที่แบบ
that I'm with you now.
support
ดีใจที่เห็นสิ่งที่เขาทำมีคนรักมากมายขนาดนี้
ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลยอะมึงสมควรได้รับสิ่งนี้จริงๆ สมควรที่จะมีเพื่อนที่ดีๆ ความรักที่ดี ครอบครัวที่ดี
คือมันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดยังไงอะ วันนี้ดีใจกับทั้งคู่จริง
มีลูกมีหลานเยอะๆ happy
ให้เราช่วยเลี้ยง
ทุกวันไม่มึงเลี้ยง
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นช่วยกันเลี้ยง
โยนกูแล้ว
ล้อเล่น
ไม่ว่ามึงจะไปทำอะไรอยู่ที่ไหน
ขอให้ มีความสุขมากๆ ก็จะอยู่ตรงนี้เสมอ ขอดูความสุขของเขาทั้งคู่ค่ะ
ก็คือทุกข้อเลยที่เป็นบิวถูกหมด
ชอบเนี่ยคือชอบมากไหมคะ
ก็ชอบถึงขั้นแต่งงาน
เขาจีบกันค่ะ
หลังจากวินาทีนี้นะครับ คือการเริ่มต้น ของคำว่าครอบครัว ทั้งคู่ก็จะต้องร่วมเดินทางกัน แล้วก็ผ่านความสุขพบความทุกข์ ซึ่งทั้งบิวและธนินจะเป็นคู่ที่อุดมไปด้วยบุคคลอันเป็นที่รักแบบนี้นะครับ พวกเขาทุกคนจะคอยให้กำลังใจและคอยดูความรักของธนินกับบิว ให้เติบโตไปเรื่อยๆ มีใครอยากเห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวจูบกันบ้างครับ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ครับบอกเลย อยากให้จูบมือหรือจูบปากครับ ไม่ได้แปรงฟันเหรอ
ดอกไม้ช่อนี้ เจ้าสาวได้ไปเสียงมือครับ มันกลับไปได้ยังไงเป็นหนึ่งในพันในล้านเลยเนี่ย เฮ้ย แสดงว่าเจ้าที่ให้เรา
เขากับบ้านสวนเนี่ย ตอนที่เขาจะมาสร้างที่นี่เขาเคยขับรถมาแล้วเขาผ่าน ก็จอดรถดูว่าที่ตรงนี้สวย เขาก็มาเซอร์ไพรส์แม่แล้วพาพวกครอบครัวมาจอดรถตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าบิวซื้อที่นี่แล้วอะไรประมาณนี้ เฮียก็เลยกระโดดเลยดีใจเขาทำได้ เห็นเขาประสบความสำเร็จแม่ก็มีความสุขกับเขา ไม่ว่าบิวจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหน ก็จะเห็นธนินอยู่เคียงข้างมาตลอด ขอบคุณธนิน คิดถึงพ่อเขาที่อยู่ข้างบน เขาคงมองลงมาแบบมีความสุข ทั้ง3คนเติบโต ช่วยกันสร้างความฝันทุกอย่างที่เป็นครอบครัวที่ใหญ่โต อยากเป็นครอบครัวที่แบบมีความสุขโลกอุ่นไปแบบนี้ค่ะ
จริง ๆ แล้ว การแต่งงานวันนี้เป็นความฝันของบิว แล้วเขาก็ทำมันได้จริง ๆ
ก็ขอบคุณธนินสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาที่สร้างบ้านมาด้วยกัน สู้มาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
อยากจะใช้เวลาทั้งทุกข์ทั้งสุข ด้วยกันตลอดไปนะ
จะอยู่เคียงข้างกับธนินตลอดไปค่ะ